สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามบิวฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบิวกันด้วยนะคะ มาค่ะนิเคอิเช้าและบ่ายนะคะ <coughs> ขยี้กันไปเลยค่ะ 9 และ 7 นะคะ 9 และ 7 นะ 2 ตัวเจาะค่ะ 90 77 ค่ะ 89 75 49 นะคะ และ 37 ค่ะ ส่วน 3 ตัวนะคะ 957 ค่ะ และ 379 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 2 ตัวค่ะ 90 77 89 75 49 และ 37 ค่ะ ส่วน 3 ตัวนะคะ 957 และ 379 ค่ะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอา 2 ตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน LINE แอดรวย8 VIP ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน